โคตรสวยเลยว่ะปุ้ย
คันนี้ผ่อนหมื่นเดียวมีทอนปะ
ฮะ
ผ่อนหมื่นเดียวมีทอนไม่ถึงหมื่นเอางี้
เฮ้ย
จริงๆ
X Series Highlander ขาวขาวสวยๆแบบนี้นะ
ผ่อนหมื่นเดียวมีทอนตลอดอายุสัญญา
โอ้โหตายแล้วใครพลาดนี่
<laughs> แล้วแต่เลย
เออรีบมานะจ๊ะ
รีบมาค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวเหมือนเดิมวันนี้
วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับน้องปุ้ยคนงามบางใหญ่ค่ะ
เอาให้โอกาสอีกทีหนึ่งแนะนำเพจของตัวเองด้วย
เพจของตัวเองนะคือว่ารถมือสอง by ปุ๋ยปุ้ยคนงามบางใหญ่ค่ะ
อ่าโอเค
YouTube ก็ยังมีด้วยนะคะ
เอามี YouTube ด้วย
ก็คือว่าเซลล์ปุ๋ยปุ้ยรถมือสองบางใหญ่ค่ะ
โอเคนะฝากติดตาม
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ของน้องปุ้ยด้วยนะ เอ อนะครับคือนอกจากเพจของเราแล้วเนี่ยน้องปุ้ยก็มีเพจของเขาเองเขาเป็น top sales เราตลอดกาลนะครับนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามีรถเด่นมาด้วยใช่ไหมปุ้ย
รถเด่นของเราเลย
เด่นมากคันนี้เนี่ยต้องบอกสดจริงอะไรจริงนะครับ D-Max ช่วงนี้เข้ามาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากค่ะมีเกือบทุกรุ่นเลยก็ว่าได้
เออนะตัวใหม่มันขายดีมากตัวเก่าก็ขายได้เรื่อยๆคันนี้เป็นรถ D-Max ปี สองพันสิบแปด ที่สำคัญเห็นไหมปุ้ยชวบ
X Series
X Series นะครับคนหา X Series เยอะนะ
เยอะค่ะเยอะเลย
ตัวนี้ได้ X Series สีขาวด้วยนี่ขาวมุกนะ
ข่าวมุก
แล้วก็นี่ดูเดี๋ยวโลโก้ X Series สีแดงนะชุดแต่งมารอบคันสวยมากคันนี้รถเป็นรถมือเดียวใช่ไหมปุ้ย
รถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยแล้วก็ที่สำคัญใช้โคตรน้อยค่ะป๋า
ใช้เท่าไหร่
สามหมื่นเท่านั้นเอง
ไม่สามหมื่นนะรถปีสองพันสิบแปด
ไม่สามหมื่น
โหปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นโลอ่ะ
ใจเลย
โอ้โหสุดนะครับใครหารถ D-Max นะครับ X Series คันนี้ตอบโจทย์จริงๆนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันรอบคันก่อนปุ้ยคันนี้เนี่ย
มา
D-Max มันเป็นตัว Minor Change แล้วก่อนจะเปลี่ยนเป็นตัวโฉมใหม่นะไฟมันจะหล่อเห็นไหม
เป็นไมเนอร์เชน อ๋อ อ๋อ
มันมีคิ้วเนี่ยดูตรงโคมไฟหน้ามันจะมีคิ้วเงี้ยแล้วมันคาดแดงด้วย
ผ้าแดง
โคตรเด่นเลยหล่อมาก
โคตรเด่น รอรอจริง
นะอันนี้คาดแดงนี่ไล่ไปถึงกระจังเลยนะรวมถึงโลโก้เนี่ยสีแดงเลยตัดกับกระจังหน้าเนี่ยเขาทำไม่ทำโครเมียมนะเขาทำเป็นสีเทาสวยดูนะตัดกับสีขาวสวยไหม
สวยค่ะ
แล้วมันล้อกับสติกเกอร์เนี่ยเห็นไหมสีเทาเหมือนกันดูดีเลย
ดูดีเลย
คือเรียกว่านี่แต่งหล่อมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ชายล่างก็จะมีตัวนี้สเกิร์ต
เคิร์ด
อย่างหล่อนะสีขาวตัดสีเทาเหมือนกัน
มันเป็นชุดแต่งของมันเลยใช่ไหมคะนี้จากโรงงานและรุ่น
ใช่
X Series รุ่นนี้เลย
ใช่ คนถึงหาเยอะไงแล้วล้อนี่ดูล้อ
หา
X Series จะได้ล้อลายนี้เลยนะ นี่ลายพิเศษ ตัวนี้เฉพาะ X Series จะเป็นลายนี้แล้วก็เรียกว่าเป็น two-tone
Two-tone
สิบแปด นิ้ว
สิบแปดนิ้ว
ใหญ่เลยนะ นี่โลโก้สีแดง
ไฮไลเดอร์
นะตัวนี้ก็คือบน X Series ต้องเป็นโลโก้สีแดงเท่านั้น Accessory มาครบนะ
ครบ
พวกกันศาสตร์แล้วก็จุดเด่นหลักๆ หนีไม่พ้นตรงนี้ X Series ต้องมีตัวนี้เป็นการ์ดด้านหลังนะครับ ดูเท่ไหม
หล่อเท่
หล่อเท่เลยนะ คือส่วนมากเราจะเห็นพวกนี้ในพวกอะไรนะ Ranger พวกไอ้ Wildtrak
Wildtrak ถ้าเป็นโตต้าก็เป็นพวก ที อาร์ ดี
Rocco อ่า Rocco นะ
ล็อกโก้อะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็คือศักดิ์ศรีเทียบเท่า Rocco นั่นแหละ X Series
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคือเขาก็จะมีตัวนี้ขึ้นมาแต่งเพิ่มให้ Minor Change ก็จะมีตัวนี้ให้ ก่อน Minor Change ไม่มีนะนั้นตัวนี้มีมาให้หล่อเลยนะฮะ
คือปีสิบแปดถึงจะมี
ใช่
อืม
สิบแปดขึ้นไปมีมา
สิบแปดขึ้นไปถึงจะมี
ใช่นั้นมันหล่อมาก นี่มาแบบไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้ว ได้ liner อีซูซุด้วย คือครบ
ไม่มาก
แล้วดู liner ดิ
แม้แทบเหมือนไม่เคยวางของเลยด้วยซ้ำ
สดกริบเลยนะไม่มีรอยเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เขาวิ่ง
คือเรียกว่ารถบ้านใช้น้อยจริงๆนะครับคันนี้นะ
เขาวิ่งน้อยจริงๆคันนี้
ก็อันนี้ภายนอกเราจะเห็นเลยว่าโดดเด่นมาก X Series ออปชั่นเต็มหล่อครบ
หล่อ
นะครับ เราไปดูเรื่องโครงสร้างก่อนไหมว่ารถคันนี้มาโม้ตั้งเยอะนั่งว่ารถสวยโครงสร้างสวยเปล่า
โครงสร้าง ใช่ทำไมมาขายไม่น้อย
เออเดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะไปดูกันค่ะ
เมื่อวานนี้รีวิวกับผู้ชาย มีคนช่วยเปิดฝากระโปรงหน้าให้ อันนี้ก็คงต้องเปิดเองเหมือนเดิมนะเพราะสุภาพสตรีอยู่ด้วยกันนะครับ
ไม่ช่วยได้อยู่แล้ว
เอาละนี่เรามาดูก่อนโครงสร้าง โครงสร้างรถสวยนะ ดูรถเดิมๆน็อตไม่มีทำไม่มีเลยนะครับ นี่แล้วก็ sealer สวยนะครับ เนี่ยแนวสวยกริบเลยนะครับ โครงสร้างสวยนะ แล้วก็ผนังข้างเดิมน็อตไม่มีขันออกนะครับ รถสวยนะครับ คาน
เดิมหมด
สวยนะ ดูดิ อันนี้กลมดิกเลยนะ
ใช่ค่ะ คมดิกรูต่างๆไม่มีรอยไม่มีสี
คือ สวยรถรถสดจริง คันนี้ต้องยอมรับรถสดจริงนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเออลืมบอก รถคันนี้ได้เครื่องพันเก้า
พันเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยอดนิยมของ ดี-max เขาเลยเป็นจุดขายเขาคือ
ประหยัดสุด
ประหยัดสุดๆจริงๆ ด้านหน้านี่ผมให้ดูโครงสร้างเต็มๆนะ รถสวยจริงนะครับ ไม่ไม่ไม่ต้องกังวล ไปดูด้านหลังกันดูด้วยนะ
ๆปะ
จะได้รู้ว่าสดจริงหมดทั้งหน้าทั้งหลังหรือเปล่านะครับ
ได้ค่ะ
ฝาท้ายก็มีกล้องให้ด้วยนะ นี่ออปชั่นเขาเต็มนะ
อืม
เอาละดูนี่ เปิดให้ดูก่อน liner เนี่ยต้องบอกก่อนมันเป็น liner รุ่นพิเศษนะ คือเนื่องจากมันมีการ์ดตรงเนี้ย มันก็เลยไม่ใช่เป็น liner ที่ครอบ เราเคยเห็น liner ครอบไหม
ค่ะ
มันจะดูเฉยๆใช่ไหม
อืม
ไอ้นี่มันเป็น liner ที่ฝังเข้าไปข้างในเป็นแค่นี้เอง
อ๋อปกติโดยทั่วไปมันจะเป็นแบบครอบ
นั้นเป็น liner เฉพาะเลยนะครับ ครอบล้นมาที่ขอบกระบะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
อันนี้เนื่องจากเขาแต่งการ์ดมาเขาเลยเป็นแบบ liner รุ่นพิเศษของเขาเฉพาะเนี่ยขอบด้านหลังเหมือนกัน
อืม
มันก็จะดูฝาท้ายมันสวยเนี่ยเห็นไหมเกลี้ยงเลยนะครับดูดี ทีนี้โครงสร้างข้างในก็สวยนะ นี่
กลมดิกเลยค่ะ
กลมดิจุดสปอตเดิมนะครับรถสวยนะครับ ดูด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันเลยนะฮะ สวยนะครับ นั้นข้างล่างนี่แน่นอนฝาฝาเดิมนะครับ อันนี้ฝาเดิมหมดไม่มีเลยนะครับ
ไม่มีไขเลยคันนี้
รถสวยจริง การันตีว่าสวยจริงเลยนะ ทั้งภายนอกทั้งโครงสร้างทั้งเราดูด้านล่างอีกนิดนึงนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โห สดกริบ อันนี้ต้องชมว่าสดกริบเลย มันสวยกริบเลยนะเนี่ย มันยางอะไหล่ไม่มีลงพื้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ดูข้างล่างเนี่ยดำสนิทเลยนะ ช่วงล่างแหนบไม่มีสนิมนะครับ โครงสร้างด้านล่างดำสนิทเดิมสวยสวยจริงนะครับคันนี้ โดยรวม
การันตี
สิบเต็มสิบ
ป้าการันตีเลยว่าคันนี้นี่สิบเต็มสิบไม่เคยผ่านการเกิดอุบัติเหตุน้ำท่วมพลิกคว่ำกอไม้แน่นอนสภาพ
อ่า สิบเต็มสิบ ไม่มี
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ป้าการันตีอย่างเดียวเดี๋ยวกลัวไม่เชื่ออุ้ยมีทีมงาน
เออ
จาก Inspection Thailand นะคะตรวจสอบให้ถึง
เออ
สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยตามสโลแกนเราเลยป้าดูรถไม่เป็นก็สามารถซื้อที่เราได้ค่ะ
เออ เขาเรียกหลับตาก็ซื้อได้เออ
ใช่เลย
นะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดูด้วยว่าเป็นไงนะครับ
ค่ะ
นี่ด้านในนะครับ X Series เนี่ยบอกก่อนเลยว่าข้างในเนี่ยเขามีเอกลักษณ์เฉพาะเขาเหมือนด้านนอกนะครับ คือภายในจะทำเป็นโทนสีดำดำแดงเนี่ยตัดคลิปด้วยแดงอันนี้
แดงดำแดง อืม
มาจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีปัก X Series สวยๆแบบเนี้ย เบาะก็ฉลุด้านในสีแดง
เบาะหนัง
เบาะหนังโรงงาน
ดำตัดแดง
ดูโอ้ดูดีมาก แล้วก็พวกนี้ตะเข็บต่างๆเขาก็ตะเข็บสีแดงนะ ได้เล่นด้วยด้ายแดง
ไอ X Series นี่เขาใช้ตัวอะไรมาทำนะคะป๊า
คือจริงๆก็คือเครื่องตัว พันเก้า ตัว Z
ตัว Z
ตัว Z
ไอ แซด พี เนี่ยไม่มีเขาเอาตัวตัว
แซดพี ไม่มี
Z มาทำอืม
ตัว Z มาทำแต่ว่าตกแต่งพิเศษเพิ่ม
แต่ตกต่างพิเศษเพิ่ม
นะก็ดูแล้วมันก็มันก็พรีเมียมจริงๆนะครับ แต่ตัวนี้ให้ออปชั่นเหมือน แซด พี แซด พี สี่ ตรงที่มีกุญแจ
กุญแจเริ่มกุญแจก็
กุญแจไม่ใช่เป็นกุญแจแบบไขนะครับ เป็นกุญแจแบบ Smart Key Push Start นี่
Push Start
ปกติจะไม่มี Push Start นะ ไอตัว Z ธรรมดานี่จะเป็นกุญแจเสียบ
เป็นกุญแจใช่ค่ะเป็นกุญแจไขอยู่เลย
เออแต่ตัวนี้ได้ได้กุญแจแบบ Push Start นะครับ โดยรวมนี่ถือว่าออปชันก็มาให้ค่อนข้างดีนะ แอร์เนี่ยยังเป็น Air Bridge อยู่
อืม
คือเนื่องจากมันพื้นฐานมาจากตัว Z
Z
นั้น แอร์ก็เป็น Air Bridge แต่ได้จอ ดี วี ดี มานะครับ อันนี้จะเป็นจอ ดี วี ดี รุ่นปี สิบแปด จอมันก็ประมาณนี้ จอโรงงานใหญ่ไหม เล็กนิดนึง <laughs> ไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่ใช้งานได้นะ
พอแล้ว
พอแล้วนะ แล้วก็กล้องถอยมีให้ เมื่อกี้เราให้ดูแล้ว นี่นะ กล้องถอยมีให้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็
ครบถ้วน
โอเค รถกระบะต้องมีกล้องถอยหน่อย มันไม่งั้นขับยาก
ป้าโคตรใหม่เลยเหรอ
ใหม่ดิ คันนี้ต้องยอมรับเลยใหม่จริงๆนะเนี่ย
อืม
พวกคอนโซลคอนโซลไม่มีรอยเลยเห็นไหมกริบเลยอ่ะ มันเนียนมากเลย แล้วก็เนี่ยพวกนี้ถ้าจริงๆนะจะบอกให้ว่าพวกลาย Piano Black เนี่ย
เป็นโนแบ็ก
ถ้าใช้ไม่รักษาเนี่ย
มันจะมีรอย
รอยเพียบ รอยเพียบเลย อันนี้ดูดิ มันเงาวับเลย คือลูกค้าใช้งานรักษาจริงๆ คือเรียกว่ารถบ้านจริงๆ
หนูว่ารถจอดซะมากกว่า
รถจอด
ดูแล้วเพราะว่าเนี่ยห้าปีไม่แค่สามหมื่น
นี่ฮะ ใหม่สามเจ็ด
สามเจ็ด
แปดห้าเจ็ด
แปดห้าเจ็ด แปลว่าไม่ไม่เกินสี่หมื่นห้าปีเท่ากับวิ่งปีละไม่ถึงไม่ถึงแปดพันโลด้วยซ้ำ
ไม่ถึงหมื่น เออปีละ แปดพัน โลอ่ะคุณลูกค้าหารถปีวิ่งละ
อืม
แปดพัน โลคันนี้เลยนะครับ
การันตีนะคะ บอกก่อนนะคะว่าไมล์แท้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยดีกว่าบอกอย่างนี้เลย
สวยจัดจริงๆ แล้ว พอไมล์น้อยอย่างนี้เราเข้าโครงการของรถโดนใจได้ด้วยนะ
แล้วเข้าโครงการได้ด้วยดอกเบี้ยโคตรถูกเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออเดี๋ยว โดโคเดี๋ยวว่ากันนะ
ดูรถกันก่อน
เอาละโดยรวมเนี่ยด้านด้านหน้าเนี่ยผมบอกเลยนะเบาะหนังก็สมบูรณ์นะครับไม่มีรอยยับนะพวงมาลัยก็สมบูรณ์มากภายในเนี่ยลายมงลายไม้ที่ว่าเป็นสีดำ gloss black สมบูรณ์มากครบถ้วนจริงๆนะครับนั่งสบายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องประวัติกันหน่อยไหมว่าคันนี้เป็นยังไง
ได้เลยค่ะ
นะนี่จะบอกก่อนประวัติคันนี้เนี่ยคือลูกค้าเนี่ยปิดบัญชีมาเรียบร้อยแล้วด้วยเพราะฉะนั้นคือลูกค้าแน่นอนตรงนี้นะครับลูกค้าเขาปิดบัญชีจากแบงก์มาเพราะฉะนั้นคือเป็นลำดับสองที่เขียนว่านะแต่ว่าก็คือลำดับหนึ่งคือแบงก์เขาเป็นระดับสองนะ
อืม ใช่ค่ะใช่ งาน แล้วเราคือสาม
เราคือสามใช่แต่ว่าตรงนี้เนี่ยรถอ่ะปี
อืม
สองพันสิบแปด จริงนะอย่างที่บอกนี่ปีผลิตก็ สองพันสิบแปด แท้จด สองพันสิบแปด แท้ด้วยนะฮะทะเบียนสวยด้วยนะจะบอกให้
อืม อ่า เราขายทั้งขายทั้งทะเบียนเลยใช่ไหม
ได้ทะเบียน ให้ทะเบียนไปเลยทะเบียนสวยด้วยตัวนี้นะครับ
ให้ทะเบียนโอเค ภาษีเท่าไหร่คะป้ามีคนถามบางทีอยากรู้ไอ้สี่ประตู
ภาษีตัวนี้ไม่แพง สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
สองพันกว่าบาทเองนะคะ
นะ
ภาษีคันนี้โอเค
เวลาใช้งานไปยาวๆก็ประหยัดด้วย
มันก็จะถูกลงถูกลง
นะ ปีหนึ่งก็จ่ายไม่กี่ตังค์แค่นั้นเองนะจ่ายแค่ไม่เกิน สองพันห้าร้อย
โอเคโอโอเค
ประหยัดไหม
ได้เลยประหยัดได้เลยค่ะ
ได้สี่ประตูนะ
ประหยัด
ก็ถือว่าโอเคนะครับอันนี้คันนี้ถือว่าด้านหน้าสมบูรณ์ประวัติสมบูรณ์ดูพื้นที่ด้านหลังกันนิดหนึ่ง
มาเลยค่ะ
อ่าให้ปุ้ยนั่งดูปุ้ยสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ หนักหกสิบห้า
เฮ้ยไม่ต้องบอกน้ำหนักดิ
อ๋อตายละ
บอกน้ำหนักไปนี่เดี๋ยวชาวบ้านเขารู้หมด
เหลือๆเลยไม่ว่าจะเป็น headroom legroom สบายๆนะคะ
นะเล็กรูม สบายสบายจริงๆนะแล้วก็อันนี้ถ้านั่งทางไกลมีที่เท้าแขนให้ด้วย
มีที่เท้าแขนให้ด้วยค่ะ
อันนี้ลงมาได้อันนี้ก็เรียกว่านั่งไม่เหนื่อยเดินทางไกลนะครับ
อ่า โอเค แล้วก็สมมตินั่งอย่างนี้เพลินๆอยู่ด้านหลังนะคะ มีลำโพงด้านหลัง
มี Surround Sound System ให้ใช่ไหม
อ๋อ ใช่เลยค่ะ
อันนี้เป็นลำโพงพิเศษเขาคือตัวท็อปจริงๆพวก Z Prestige ก็จะมีให้นะ
เพราะปกติไม่เคยเห็นนะเนี่ย
ไม่มี Z จะไม่มีให้แต่ว่า Z
น่าจะมี
ต้องเป็น Z Prestige
เป็นให้ Prestige แล้วตัวนี้ไอซีรีส์
เพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ออปชั่น Z Prestige มาให้เลยเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูแคมเปญกันดีกว่าว่าคุ้มค่าแค่ไหน
มา ไปดูกันค่ะ
เอาละครับรถคันนี้คุ้มไหมบุ้ย
คุ้มมากต้องบอกเลยโคตรคุ้ม ไม่ว่าจะด้วยอุ้ยเรายังไม่ได้บอกเลยว่าราคา
เออ
ออกห้างไหนคะป้าคันนี้
ออกห้างเนี่ยเก้าแสนสี่
เก้าแสนสี่
เออก็คันนี้เกือบเกือบล้านนะดูอย่างเงี้ยออกห้างอ่ะเก้าแสนสี่นะ
โอ้โห แล้วเราขาย
ตอนนี้เหลือแค่หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
หายไปสามแสน
สามแสนประหยัดไปสามแสนนะเอางี้
ประหยัดไปสามแสนเลย
นะครับ
และอย่างที่บอกนะว่าคันนี้มันคือไมล์น้อยสภาพเต็มร้อย แล้วก็เรามีการตรวจจาก Inspection Thailand ได้ถึง ห้า ดาว และคันนี้นะคะ เข้าโครงการรถโดนใจด้วยค่ะป๋า
เออ
ได้ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า ยาว เจ็ด ปี
โอ้โหและไอ้ไอ้เจ็ดปีนี้ตลอดอายุสัญญา
ตลอดอายุสัญญาค่ะตลอด
สองจุดเก้าเก้าตลอดอายุสัญญา
ฟรีดาว
โอ้โห
ไม่ต้องใช้เงินผ่อนเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
หมื่นเดียว
โอ้โห
บอกเลยนะผ่อนเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ฟรีดาว
บาท
เฮ้ยฟรีดาวด้วยนะ
ใช่แล้ว
งั้นได้ ดีแม็ก หล่อๆแบบนี้อันนี้คุ้มไม่คุ้มก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะฮะอันนี้ถือว่าโคตรคุ้มดีกว่านะครับงั้นคุณลูกค้าถ้าหา
คันนี้เลย ใช่ค่ะ
D-Max X Series ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มแล้วคันนี้นะแล้วประวัติดีขนาดนี้รถวิ่งน้อยขนาดนี้ ต้อง
ต้องรีบ
ต้องรีบแล้ว
บอกเลยนะคะว่าเนี่ยคลิปนี้ออกไปไปคิดว่านะต้องมีคนติดต่อมาแน่เลยมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะอย่ามาเห็นที่หลังอ่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะมีคันเดียวสภาพนี้กว่าจะได้ไม่ขนาดนี้สวยขนาดนี้ไม่ได้หาง่ายๆนะคะต้อง Exclusive ที่เดียวเท่านั้นเท่านั้นเลย
ใช่ เราคัดรถครับเพราะฉะนั้นคือคุณลูกค้ารีบตัดสินใจต้องรีบเข้ามาเลยนะครับก็อันนี้นะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
เยอะมาก ค่ะ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
อ่าจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยๆที่เข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับถึงสามสิบมิถุนายนนี้เท่านั้นนะ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับโครงการรถโดนใจ
ดอกดอกใจดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้า จ้า
รีบเข้ามาตัดสินใจครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ